สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับวันหยุดนะฮะกับการฝึกหลานอ่านคอมเมนต์แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยนะครับ
สวัสดีครั บ
วันนี้เมนูวันหยุดง่ายๆสไตล์ผม เป็นเมนูของผมหนึ่งเมนู แล้วก็เป็นเมนูของเด็กๆหนึ่งเมนูนะครับนี่คุณ <laughs> ใครรู้จักบ้าง นี่ก็คือหมักเม่าหรือมะเม่านะครับ เป็นผลไม้ป่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกกันอยู่ในบ้านนั่นแหละ เม็ดสีเข้มๆแบบเนี้ยมันก็จะเปรี้ยวน้อยนะ แต่สีขาวๆแดงๆเนี่ย เปรี้ยวดากสั่นเลยทีนี้ล่ะ คุณบักสมอสมอนานะครับ ออกแล้วลูกใหญ่มากคุณ เนี่ย ของดีปีละครั้ง เม็ดสวยมาก คุณ มันมีความฝาดเปรี้ยวๆฝาดๆขมๆหน่อยๆเนี่ยวิตามินซีสูง อย่าลืมนะครับ ถ้าเจออุดหนุนนะด้วยนะฮะนี่บักสมอที่สมอนาบ้านเรานะครับ คุณกินอวดล่อหน้าล่อตาไม่ได้ไม่ได้เสียมารยาทมาเรามาทำกับข้าวด้วยกัน วันนี้นะครับ เมนูแรกก็คือจะเป็นผัดเส้นแบบนี้เด็กๆขอมานะครับนั่นคือเส้นบะหมี่กึ่ง แต่ว่าเป็นเส้นเปลือยนะเนี่ยครับลวกแล้วก็ผัดกะเพราเป็นกะเพราปลากระป๋องบวกกับหมูสับนะครับทำเหมือนสปาเกตตี้อ่ะแต่ไม่ใช่ตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะคนดีลงไปเลยลูก วันนี้ ปิดฝานะครับเร่งไฟ ในเมื่อจะทำผัดกะเพราจ้ะเพราะฉะนั้นนี่โขลกสิครับโขลกนั่นก็คือพริกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมหัวเทียมนะจ๊ะโขลกสิครับโขลก สนั่นหวั่นไหว วันนี้ก็อ๋อถ้ามันคลายตัวแบบนี้ปิดแก๊สเลยนะ เมนูเส้นๆเนี่ยผมว่าโดนใจเด็กๆนะเอาละ นี่เส้นบะหมี่เปลือยนะที่ผมใช้อ่ะหรือว่าถ้าเกิดบางคนจะใช้เส้นมาม่าก็ได้นะ ช่วงนี้อากาศบ้านผมครึ้มทั้งวันเลยมันเหมือนปลายฝนต้นหนาวเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอันนี้ทิ้งก่อนอันนี้เสร็จแล้วผมไม่ต้องคลุกน้ำมันหรอกอยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกัน สักที ทีนี้ผัดเลยนะครับง่ายๆมากเลยเมนูนี้ทีนี้นะครับน้ำมันน้องหมูสักหน่อยนะจ๊ะคนดี ดูสากบ้านผมสักก่อน <laughs> ดอกใหญ่โมกลงพริกกระเทียมได้เลยครับ นี่เลย ผัดเลยครับกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์จริงๆเลยเมนูที่สองนี่คือเป็นเมนูผัดเผ็ดนะเป็นเมนูกับแกล้ม 100% นะครับนั่นก็คือผัดเผ็ดกบทีนี้หมูสับนะครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยเพิ่มโปรตีนนะครับให้เด็กๆหน่อยนะครับผัดหมูสับของเราให้สุกก่อนนะครับคนดี เฮ้ยกลิ่นโหดมาก <laughs> ผัดรวนหมูของเราให้สุกเลยนะครับทำไปก็อ่านคอมเมนต์ไป <laughs> บันเทิง ลาบหมูของเราสุกแล้วนะครับทีนี้ก็ลงปลาป๋องใช้ทั้งซอสเลยนะ ตามด้วยน้ำล้างครกบึ้ม ยีครับยีปลาป่องให้เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยนะจ๊ะเหมือนพวกซอสสปาเกตตี้อ่ะ <laughs> ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับปรุงรสง่ายๆนะฮะนิดนึงนะฮะผงฟรุ้งฟริ้ง1ช้อนชาเก๋ๆอย่าเยอะอย่าเยอะในนี้พอแล้วแล้วก็ตัวซอสปรุงรสใช้น้ำหนักมือพอตัดน้ำตาลหน่อยไหมให้เด็กๆตัดหน่อยนะจ๊ะด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับสักนิดเดียวอ่ะเด็กๆช้อนชาครึ่งแล้วกันผัดต่อครับเมนูนี้ทำไม่ยากคุณ
โอ้ยเห็นมันสุด
ดูความเผ็ดก่อนความเผ็ดความเค็ม ความเค็มพอไหม
พอครับพอดีหมดเลยครับ
โอเคถ้างั้นพอเลยทีนี้เสร็จทีนี้ก็ลงกะเพรานะฮะที่วุฒิชัยไปเก็บมาด้วยแล้วก็เด็ดด้วยเก่งนะหลานผมเนี่ยและที่สำคัญคือเหี่ยวแล้ว
ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหทำได้ทุกอย่างโถ่ ไม่ธรรมดาจริงๆแล้ว เห็นว่าคุณมันไม่ยากเลยนะเมนูนี้พอกะเพราของเราสุกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้ลวกเส้นเสร็จแล้วด้วยเพราะฉะนั้นจัดจานเสร็จแล้วนะครับเมนูแรกนะครับปาปิดแก๊ส
ของผมนะครับนี่ครับ
นี่ก็คือเส้นที่เราลวกเมื่อสักครู่นี่นะโอ้โหงานนี้เป็นไงเป็นการฟิวชั่นอาหารต่างประเทศด้วยนะเนี่ยเขามีสปาเกตตี้ซอสต่างๆ
อันนี้เรียกว่าสปาเกตตี้ไส้หมู
<laughs> ของเราก็เรียกว่าสปาเกตตี้เหมือนกันสปาเกตตี้เซินเจิ้นนี่คุณ
อันนี้สปาเกตตี้แบบมาม่านะครับ
เป็นการฟิวชั่นอาหารนะฮะให้เด็กๆจะได้ไม่เบื่อ ช่ำๆนี่คุณจานแรกนะครับอันนี้คือของวุฒิชัยเห็นควันนะคุณควันฉุยๆอ่ะเป็นไงส่วนในนี้ก็เป็นของธีรพัฒน์นะครับธีรพัฒน์สัจกุลว่าเป็นนั่นสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะเดี๋ยวไม่อิ่มธีรพัฒน์ยิ่งไซส์ใหญ่อยู่
ไซส์ใหญ่ไซส์โต โมโหลาน
<laughs> ไซส์ใหญ่จะต้มโหรา <laughs> นี่ครับบึ้มรสชาติเข้มข้นถึงใจ ทีนี้งานอร่อยสร้างภาพต้องเกิดใช่ไหมคุณในเมื่อเราจะทำอาหารที่รสชาติที่เราถูกใจแล้วเนี่ยภาพก็ต้องสวยด้วยซูมนิดนึงนะครับซูมนิดนึงโบ๊ะหันหามุมให้ดี <laughs> หามุมให้สวยโบ๊ะโอเคสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วก็ไปไว้ในฝาชี
<laughs> ฝาชีครับเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเมนูแรกโคตรง่ายเลย